โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ 3007x นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรวม trick ในโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่จะมาเป็นคลิปเนี้ยก็คือมีน้องๆขอมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเว้ยท่านผู้ชมคือแบบพี่โซนฟรีสไตล์หน่อยพี่โซนฟรีสไตล์หน่อยพี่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 คือแบบผมลงไปประมาณ3คลิปนะครับคือทุกคนเนี่ยขอในโหมดโซนฟรีสไตล์กันหมดเลยนั่นเองนะครับและผมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบจิตใจดีซะด้วยสิเอาเป็นว่าคลิปนี้จัดไปแล้วกันนะครับสำหรับ5 trick ในโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมก็จัดให้ดูกันไปแบบเต็มอิ่มเลยแล้วกันนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยอย่างหนึ่งนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมมี trick หนึ่งนะครับที่ผมต้องใช้ทางด้านของ BlueStacks 5นะครับแล้วคือภาพในคลิปอ่ะมันหน่วงเว้ยแต่ว่าตัวผมเนี่ยที่เล่นเองจริงๆมันไม่หน่วงนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าเพราะอะไรอันนี้คือผมไม่ทราบเหมือนกันเว้ยเดี๋ยวพยายามหาวิธีปรับปรุงแก้ไขละกันนะครับในส่วนของภาพกระตุกนะมันก็จะมีแค่ trick เดียวนะครับที่ภาพกระตุกเพราะว่าผมได้ใช้ BlueStacks 5 ในการถ่ายนั่นเองประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบ trick ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครเนี่ยนะครับที่จะขอ trick ในโหมดอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมี trick ไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน ลุยโอเคครับผมผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ 99 Shop นั่นเองนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยนะครับเพียงแค่คุณเติมเงินเกิน100 บาทเนี่ยนะครับก็เพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง 16% เลยนั่นเองนะครับแถมเว็บนี้เนี่ยนะครับยังสามารถนำคูปองมาแลกเป็นเพชรได้อีกอ่ะโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะคิดดูดิสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยสุ่มได้คูปองนะครับก็สามารถนำมาแลกเป็นเพชรได้เลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับสามารถนำคูปองเนี่ยมาแลกเป็น ID Free Fire ได้1 ID เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ20,000 คูปองเนี่ยสามารถแลกได้ถึง 100,000 เพชรเลยนะโหสำหรับกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับสุ่มท่าปักธงสุ่มเพชรนะครับแล้วก็สุ่มของ rare หายากด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทางด้านของ skin ปืน rare นะครับกดไปเลยนี่นะครับก็จะมี skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับ AK Blue Flame SCAR Megalodon แล้วก็คาตานะ S ด้วยนะแล้วก็จะมี MP40 คอปบ้าซองยาว EVO รวมไปถึงซองควงไซตามะด้วยนั่นเองนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะใช้เพียงแค่10เครดิตเท่านั้นนะครับผมก็ได้เติมมาประมาณ250เครดิตนะครับเดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูดีกว่าครับว่าจะได้อะไรบ้างนะส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้คาตานะ S มากกว่านะครับถ้าได้ก็โอ้โหโคตรจะดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยดีกว่าครับครั้งแรกของเราลุยจะได้อะไรนะโอ้โหได้5คูปองว่ะนี่นะครับคูปองที่เราได้เนี่ยก็สามารถนำไปแลกเป็นเพชรได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าเป็น ID ก็ได้นะไปต่อกันเลยครับทุกคน
ขอคาตานะเอสขอคา
ฮะเฮ้ยได้ SCAR Megalodon ว่ะทุกคนนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าให้ไปติดต่อรับได้ที่แฟนเพจเลยนั่นเองนะครับเป็นไงใจจริงอยากได้คาตานะ S แต่ว่าเราได้ SCAR Megalodon ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick แรกในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick แรกเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของ คลิปนี้เราก็มาทางด้านของโหมดโซนฟรีสไตล์ล้วนๆเลยนี่หว่าแล้วผมจะอะไรวะเนี่ย <laughs> งงกับตัวเองก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมสำหรับ trick แรกก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมากับเพื่อนนะครับผมถึงจะสามารถทำได้นั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนเรานะครับผมมาตรงนี้กับเรานะครับจากนั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาปืนก่อนโอเคก็เอาเป็นปืนอะไรมาก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งมาตรงเดิมนะครับตรงที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับก็วิ่งมาตรง อะไรวะเขาเรียกว่าตรงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่เอาถอยไปถอยไปเขาจะยั่วสวัสดกูอ่ะเพื่อน เอาหัวใจอยากได้หัวใจอยากผมใช่ไหมหัวใจไป ก็ให้เพื่อนเรานะครับผมขับทางด้านของสเก็ตบอร์ดใส่เรานะครับโอเคไปไปเพื่อนกูอยากออกจากโลกนี้แล้วว้าว สาวๆลุ่มล้อมเว้ยเนื้อหอมเกินไปหรือเปล่าเนาะก็นี่แหละครับพอดี <coughs> เป็นหนุ่มเนื้อหอมมันเนาะเอาเฮ้ยเขาไปสนใจเพื่อนผมแล้ววะโอ้ยเขาหลอกดาวผมว่าทุกคนว่ากูย้ายห้องดีกว่าวะก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาตรงนี้จากนั้นก็ให้เพื่อนเราขับสเก็ตบอร์ดชนเรานะ แบบนี้ เป็นไงรอบเดียวได้นะครับผมคือถ้าทำเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับประมาณนี้คือ trick แรกของเราเนี่ยนะครับผมเอาไว้ทำเล่นเว้ยก็เหมือนแบบจ้าเอ๋เพื่อนนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนก็จะเห็นรายชื่อเราเหมือนเดิมนะทำไปเพื่ออะไรวะนะแต่ผมมองว่ามันเจ๋งดีนะครับเอาไว้ทำเล่นสนุกๆในโซนฟรีสไตล์อะไรอย่างนี้นะครับ มาต่อกันที่ trick ที่2ของเรากันดีกว่าครับท่านผู้ชมสำหรับ trick ที่2เนี่ยนะครับก็อันนี้ผมมองว่าเอาไปทำแบบสมมติว่ามีคนไปขับรถเว้ยอันนี้เอาไปทำเหมือนไปเชียร์เขาก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะทำอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่ามันก็ดีอ่ะก็ดีหมดแหละนะครับในโซนฟรีสไตล์สำหรับคนที่เหงาเนี่ยอะไรมันก็ดีไปหมดเนาะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับข้ามไปฝั่งนี้ก่อนนะคือผมจะไม่ขอแบบข้ามสนามไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไปยากนะครับผมประมาณนั้นโอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมากระโดดขึ้นตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นบนห่วงยางนะครับประมาณนี้จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดแบบนี้นะครับแล้วก็พุ่งพร้อมกับกดกระโดดเฮ้บเฮ้บ ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็จะสามารถออกมาได้แล้วนั่นเองนะก็คือพอเราออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราวิ่งมาที่ต้นมะพร้าว3ต้นนี้นะครับมันเป็นต้นมะพร้าวป่ะวะน่าจะเป็นต้นตาลหรือเปล่าต้นอะไรวะผมลืมชื่อต้นมะพร้าวต้นตาลต้นอะไรสักอย่างนี่แหละเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับก็ให้ท่านผู้ชมวิ่งมาที่3ต้นนี้นะครับผมจากนั้นก็มาที่ต้นที่มันเอ็นเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตกได้นะเนี่ยเอ้ยเริ่มยากแล้วว่ะเริ่มยากแล้วว่ะเริ่มยากแล้วว่ะ เนี่ยเห็นปะ โอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับขึ้นมาประมาณตรงนี้เห็นปะตรงนี้จากนั้นก็กดยืนนะครับแบบนี้เลยจากนั้นก็หันหน้าเข้าสนามนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าให้เราทำเพื่อเอามาเชียร์คนที่แข่งรถนะผมมองว่ามันจะเจ๋งดีนะครับเอาตรงๆอ่ะถ้าเขามาแข่งรถกันนะครับแล้วเรามายืนเชียร์ตรงเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเขาจอดแน่นอนเอาตรงๆคือเขาจอดแน่นอนนะครับก็เอาผมไม่ได้เอาท่าเชียร์มาว่ะโอ้โหอย่างจบเลย เนี่ยเป็นไงเหมือนกรรมการมาแบบชมนักแข่งในสนามอะไรเงี้ยซึ่งผมก็มโนไปเองนั่นแหละนี่เป็นไงสู้ๆเอาตรงๆมันจะมีคนมาแข่งรถหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับ trick ที่ 3 ในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่3เนี่ยก็จะเป็น trick มุมมองบุคคลที่1นะครับซึ่งผมก็เคยทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วแหละนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ไปค้นหาวิธีการทำให้มันแบบสมจริงหรือว่าเนียนมากที่สุดนั่นเองนะครับจะพูดยังไงดีล่ะเอาเป็นว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะสอนให้มันละเอียดขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับน่าจะได้อยู่มั้งนิดนึงนะก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมเลือกปืนอะไรไปก็ได้นะครับจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่ห้องพูดคุยนะครับซึ่งทริคเนี้ยมันก็น่าจะนานแล้วมั้งผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยทำกันหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็สามารถลองไปทำกันได้นะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมมายืนตรงนี้นะครับแบบนี้เลยจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดออกเกมนะครับกดออกเกมคือพับหน้าจอออกเข้าใหม่เลยนั่นเองนะครับโอเคหลังจากที่เราออกเกมเข้าใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็รอให้มันเข้าเกมนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่า GM เนี่ยเขาได้ทำการแก้ไขไปหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่ามันยังไม่น่าจะแก้นะครับเพราะว่า trick เนี่ยมันเป็น trick ที่เอาไว้ทำเล่นรู้สึกว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับน่าจะไม่แก้หรอกนี่หลังจากที่เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับหน้าเรามันก็จะทะลุกำแพงแบบนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยผมเงยหน้าขึ้นนะครับหรือว่ามองไปที่ฝ่าเท้าของเราแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เรากดเดินไปตรงไหนก็ได้โอเคพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรากระโดดไป4ที่นะครับ1 2 3 4แบบนี้นะครับแล้วก็ หันมุมมองของเรานะครับลงมานะกดลงมาแบบนี้เฮ้ นี่นะครับมันก็จะเริ่มคล้ายๆแล้วใช่ไหมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับถือปืนแบบนี้แล้วก็ลองกดยิงดูนะ แบบนี้ยังไม่เหมือนใช่ไหมแล้วก็ให้เราเดินถอยหลังแบบนี้แล้วลองยิงดูเดินถอยหลังลองยิงดู นี่เป็นไงเริ่มหรือยังเริ่มเหมือนไหมเริ่มเหมือนไหมเดินถอยหลังลองยิงดูเป็นไงผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเดี๋ยวเรามาลองปืนอื่นกันบ้างดีกว่าครับนี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่ ต่อมานะครับผมเป็น trick ที่ 4 ของเรานั่นเองนะครับสำหรับ trick ที่4เนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งไปที่สนามแข่งรถหรือเปล่านะครับคือ trick เนี้ยผมเคยสอนไปแล้วนั่นแหละนะครับน่าจะโอ้ยหลาย EP แล้วเหมือนกันนะครับนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า EP ไหนนะแต่ว่าสำหรับครั้งเนี้ยตอนนี้คือมันจะไม่สามารถออกไปได้นะครับผมหรือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับซึ่งน้อยคนนะครับที่จะรู้ว่ามันยังสามารถทำได้นั่นเองนะครับคือตอนแรกอ่ะมันจะมีทางด้านของรถบิ๊กฟุตใช่ไหมครับรถอื่นๆรถกระบะรถจี๊ปอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีแล้วเว้ยท่านผู้ชมเราก็ต้องหาวิธีทำกันเอาเองนะครับสำหรับ trick ที่ 4 หลายคนก็อาจจะรู้แล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้วิธีการทำออกไปนั่นเองนะครับคือถ้าใครรู้แล้วเนี่ยก็ขออภัยด้วยละกันนะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งมาตรงนี้จากนั้นก็กระโดดขึ้นครับคือถ้าโดดไม่ได้ก็ค่อยๆไต่มาแบบนี้นี่แบบนี้เห็นไหมแล้วก็ให้เราเนี่ยผมกระโดดขึ้นตรงนี้เลย ครับโอเคจากนั้นก็ให้เราตั้งหลักนะครับค่อยๆเดินถอยหลังมาประมาณนี้โอเคจากนั้นให้เราขึ้นสเก็ตบอร์ดนะครับ ครับมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็รอให้สเก็ตบอร์ดของเราเนี่ยมันสามารถกดพุ่งได้นะครับจากนั้นก็กดพุ่งพร้อมกับกดกระโดดไปเลยครับ โอเคมันก็จะสามารถออกมาได้ประมาณนี้แล้วนั่นเองนะครับก็คือ trick นี้เราจะสามารถขึ้นไปบนนี้ได้เว้ยท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะเคยทำแล้วแหละนะครับแต่ว่า trick นี้มันทำโดยที่เราเนี่ยนะครับผมไม่มีทางด้านของรถ10ล้อนะครับเอ้ยไม่ใช่รถ10ล้อรถบิ๊กฟุตโอ้โห ไม่ไหวเลยรถ10ล้อ โอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมายืนประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ขึ้นสเก็ตบอร์ดเหมือนเดิมโอเคแล้วก็รอให้สเก็ตบอร์ดมันพุ่งได้จากนั้นก็กดพุ่งพร้อมกับกดกระโดด2ทีเหมือนเดิมเฮ้บปับปับแอนฟิวนี่นะครับเราก็จะสามารถขึ้นมาได้แล้วนั่นเองนะครับก็คือ trick เนี้ยมันก็น่าจะรู้กันหลายคนแล้วแหละนะครับแต่ว่าวิธีการขึ้นเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับตอนนั้นก็มีทางด้านของรถบิ๊กฟุตนะครับผมแล้วก็ bug โดยการต่อตัวกันขึ้นไปนะครับประมาณนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือเราสามารถมาทำได้ด้วยตัวคนเดียวเลยนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งเพื่อนหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคก็สำหรับ trick สุดท้ายในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกทางด้านของปืนอะไรไปก็ได้นะส่วนตัวผมจะเอาเป็น เอาเป็นกอซ่าแล้วกันนะโอเคหลังจากที่เราเนี่ยนะครับผมเอาทางด้านของไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาซื้อทางด้านของไอเทมที่ร้านค้าในหน้าไม่ใช่ในหน้าดิในห้องพูดคุยนั่นเองนะครับผมก็จะเอาเป็นทางด้านของลูกเต๋านะท่านผู้ชมซื้อมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเอาเป็น10ลูกแล้วกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าท่านผู้ชมจะทำติดตอนไหนนะส่วนตัวผมเอาเป็น10ลูกแล้วกันนะครับคือ ID ไก่ผมอะท่านผู้ชมมันไม่มีทางด้านของเหรียญเว้ยเพื่อเอาไปซื้อของนะครับผมก็เลยได้มาทำทางด้านของ ID หลักนะครับผมก็เอามาทำเลยละกันเพราะว่า ID เนี้ยมันมีเหรียญประมาณ500เลยนะจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมขึ้นมาที่บอลลูนตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับผมกดกระโดดนะครับผมแล้วก็เปิดแท็บนะครับโอเคก็กะระยะประมาณนี้วิ่งกระโดดเปิดแท็บฟึบประมาณนี้แล้วก็รอประมาณ5วิก็ได้นะครับโอเคจากนั้นก็เข้าเกมไปเลยครับนี่นะครับเราก็จะสามารถขึ้นมาบนนี้ได้นั่นเองนะครับเพียงแค่เราเนี่ยกดวิ่งกระโดดแล้วก็เปิดแท็บนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราลงมาตรงนี้ ครับแบบนี้เลยแล้วก็ให้เรานะครับผมโยนทางด้านของลูกเต๋าใส่ตรงนี้นะครับครับ ฟึงแบบนี้คือไม่ได้นะครับต้องโยนให้มันติดกำแพงแบบนี้นะครับมันจะได้ผลักตัวเราไปนะ ครับนี่เป็นไงท่านผู้ชมมันก็จะสามารถเข้ามาในหน้านี้ได้นั่นเองนะครับหรือว่ามันจะตกลงมาได้นะก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาทางด้านของลูกเต๋ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำติดได้เมื่อไหร่นั่นเองนะครับประมาณนั้นนี่ ก็สามารถมาซ้อมกันได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับข้อดีของการเข้ามาตรงนี้ได้นะครับเราจะสามารถเข้าไปตรงไหนก็ได้นะอันนี้ห้องซ้อมไอซ์วอลใช่ไหมนี่ก็เป็นห้องซ้อมยิงส่วนนี่ก็เป็นห้องพูดคุยนะครับหรือว่าห้องแชทนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในห้องซ้อมยิงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีข้อดียังไงนะโอเคก็เข้าไปก่อนละกันหลังจากที่เราเนี่ยนะครับผมเข้ามาได้เราจะสามารถขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดได้เว้ยท่านผู้ชมดูนะ นเชเดอร์บัง ซึ่งทุกคนเนี่ยเขาจะไม่สามารถขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดได้เว้ยท่านผู้ชม เราจะมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บุยบุยครับ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac in the bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw it back. I just hit another lick and she be counting.